สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับร้าน Ebiclub Thailand นะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวสินค้าหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สอนวิธีต่างๆ ไปในการเลี้ยงปลานะครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อน ๆ ไปเที่ยวดูตลาดปลาในต่างประเทศว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูถนนสายหนึ่งที่มีแต่ร้านปลาทั้งน้ำจืดและน้ำทะเลทั้งถนนเลยนะครับ ถ้าจะพูดถึงประเทศฮ่องกงแล้วก็จะเป็นหนึ่งประเทศที่มีความก้าวหน้าเกี่ยวกับปลาสวยงามทั้งน้ำจืดและน้ำทะเลรวมถึงต้นไม้น้ำเป็นอย่างมากนะครับ ถนนสายนี้เรียกว่า Goldfish Street นะครับหรือถนนของปลาทองนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะเริ่มมาจากว่าเขามีการขายปลาทองปลาคาร์ฟกันเป็นอย่างมากก่อนนะครับ ในการเดินทางมานั้นก็จะมาทางรถไฟใต้ดินก็ได้นะครับ จะอยู่ระหว่างสถานีมงกกและสถานีปรินซ์เอ็ดเวิร์ดนะครับ ก็สามารถลงได้ทั้ง2สถานีแล้วเดินเข้ามาที่ตลาดปลาได้เลยครับ เมื่อเรามาใกล้ตลาดปลาก็จะเห็นรูปปั้นปลาทอง2ตัวใหญ่ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดปลาเลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นว่าจะติดอยู่กับถนนเลยจริงๆนะครับ ยังต้องเดินต่อไปอีกนิดนึง คนถ่ายแมวเนี่ยมาถ่ายแต่แมว ตอนนี้เราก็เดินมาถึงต้นถนนแล้วนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าท้ายถนนก็ได้เพราะมันมี2ฝั่ง แต่ฝั่งนี้คือตอนนี้ก็จะมีร้านปลาอยู่แค่ปะปลายนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝั่ง เรียกว่าท้ายถนนละกัน ก็จะมีร้านปลาอยู่เหลือ 2-3 ร้านนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องข้ามถนนอีกทีนึงเพื่อข้ามเข้าไปสู่ถนน Goldfish Street จริงๆนะครับ เห็นได้ว่าตึกแต่ละตึกของที่นี่นะครับมีชั้นมากกว่า10ชั้นนะครับ แล้วทุกชั้นก็จะเป็นที่อยู่อาศัย แต่บริเวณชั้น1และชั้น2จะเป็นร้านซึ่งแตกต่างจากบ้านเราครับ แล้วเมื่อเราเริ่มเดินเข้ามาในตลาดสิ่งแรกที่เจอก็คือน้องแมวครับ ที่นี่จะนิยมเลี้ยงแมวกันมากนะครับ ผมก็คาดว่าเขาคงเอาไว้ไล่หนูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ตลาดปลาที่เนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยคือการเอาปลาทุกชนิดเลยนะครับ มามัดถุง ถนนนี้จะมีร้านอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะเป็นปลาทุกๆชนิดนะครับ อย่างร้านแรกนี่ก็จะมีพวกนกแล้วก็ปลาทองปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับจะมีพวกร้านอาหารขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตลาดปลาทั้งหมดนี่นะครับ ร้านที่มัดถุงไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรเขาก็จะมัดถุงขายเพื่อความรวดเร็วในการขายนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยจะมีคนซื้อปลากันมากนะครับเขาก็จะมัดถุงแล้วก็ดึงถุงขายดึงถุงขายเลยครับ โดยที่ไม่ต้องรอว่าจะมาอัดออกใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนสีสันของฮ่องกงคือทุกอย่างจะราคาถูกมากๆครับ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็ปลาจะราคาถูกจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือทุกอย่างอาจจะเป็นด้วยค่าครองชีพค่าอะไรต่างๆ ของเขาก็จะราคาขึ้นมาสูง ส่วนมากก็จะใกล้เคียงกับบ้านเรามากแล้วนะครับ นี่นะครับก็ยังเป็นปลาทองอยู่ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับเขาไม่ค่อย ให้เข้าไป ถ่ายข้างในร้านเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีร้านอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมีหลากหลาย อาจจะมีแบรนด์มากกว่าในบ้านเราสักเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันบ้านเราก็มีเกือบครบไม่แพ้แล้วเหมือนกันครับ มีทั้งปลาทะเลนะครับปลาน้ำจืด ร้านนี้ก็จะแต่งขายปลาน้ำจืดแต่ทำให้เป็นฟีลลิ่งเหมือนปลาทะเลนะครับสีสันแต่เขาจะใช้ไฟสีม่วงให้ดูเหมือนจะเป็นปลาทะเลซะมากกว่าครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มีอาหารปลา ก็จะมีหลากหลายชนิดส่วนมากก็จะเห็นเป็นอาหารปลาคาร์ฟปลาทองเยอะนะครับ ร้านนี้ Green Concept ก็จะเป็นร้านหนึ่งที่ถ้าใครที่ชอบไม้น้ำถ้ามาก็แวะมาเยี่ยมดูได้เลยนะครับมีทั้งปลาทั้งต้นไม้น้ำก็ค่อนข้างสวยอยู่เลยครับ นี่เขาก็มัดถุงขายหมดนะครับ อุปกรณ์ก็คล้ายๆกันหลายๆร้านนะครับแต่เดี๋ยวนี้ราคาก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ เมื่อก่อนหลายๆอย่างจะถูกแบบถูกจนน่าตกใจเลยครับเมื่อก่อน แต่10 ปีผ่านไปก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยครับ ช่วงโซนนี้ยังเป็นปลาอยู่นะครับยังมีอุปกรณ์ปลากับปลาอยู่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านนี้ก็อยู่มานานแล้วนะครับอร่อยดีนะครับถ้าใครมาก็ลองชิมได้ครับ น่ากินคอนเซปต์เขามี2ร้านเลยนะครับมี2ฝั่ง เดี๋ยวผมจะลองข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นอุปกรณ์มีอุปกรณ์ปลาอาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะดูนี่อย่างตรงเห็นตรงที่มีมุมสีเขียวๆเมื่อกี้นะครับ ถ้าขึ้นไปก็จะมีร้านเฉพาะทางอีกหลายๆร้านเลยครับนี่ Green Concept อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นสาขาแรกของเขา ก็เป็นร้านที่เรียบร้อยสวยงามมีของให้ดูเยอะร้านนี้ก็มีอุปกรณ์เยอะมากนะครับ ราคาจะถูกหน่อยร้านที่ผ่านมา นี่ก็ยังเป็นอุปกรณ์อยู่อุปกรณ์ร้านอุปกรณ์ก็ยังเยอะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นร้านเป็นต้นไม้ปลอม ด้านบนก็จะมีร้านปลาอีกนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ จะมีร้านอาหารแทรกขึ้นมาเยอะมากนะครับร้านเลทีนี่นะครับแนะนำเลยนะครับเป็นอาหารเช้าได้เลยครับมีนมถั่วแดงแล้วก็พวกขนมปังแล้วก็จะมีพวกสเต็กมีสปาเกตตี้อะไรบ้างนะครับแต่ก็เป็นร้านหนึ่งที่แบบควรจะมาลองเลยครับ แล้วก็อีกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยก็คือพวก น้องหมาน้องแมวกระต่ายแต่ของเขาจะเป็นค่อนข้างเกรดสูงเลยนะครับหมาแมวกระต่ายเขาจะสวยมากแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับเรียกได้ว่าแบบมาแทนที่ไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยครับ แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่ผมเนี่ยครับแต่จะต้องเดินผ่านไปทางขึ้นอยู่ทางนี้นะครับเป็นร้านเพื่อนผมที่อยากให้ทุกคนมาดูว่า ร้านเนี้ย ถ้าเทียบแล้วในนี้ถ้าใครที่ชอบต้นไม้เนี่ยอยากให้มาดูร้านนี้เลยครับ แต่เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนเดี๋ยวดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะครับ ร้านนี้ร้าน AC ร้านใหม่ผมก็เพิ่งเจอนะครับก็ทำร้านเรียบร้อยสวยงามมีต้นไม้น้ำมีปลาเล็กนะครับ มัดถุงถุงเขาก็จะดูแบบไฮโซกว่าคนอื่นนิดนึง แม้กระทั่งไรทะเลเขาก็ตัวเล็กเขาก็มัดถุงขายนะครับ นะครับอย่างร้านบางร้านก็ยังเป็น feeling เก่าๆอยู่นะครับแต่เนี่ยร้านนี้ก็จะมีมัดถุงแบบใหม่อีก มีไอเดียหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ผมคิดว่าที่เขาต้องมัดถุงเพราะว่าเวลาที่คนเยอะเขาคนเยอะจริงๆครับขายไม่ทันต้องรีบขายกันทุกคน นี่ก็จะเป็นร้านเก่าแก่นะครับมีปลาทองปลากัด คนเวลาที่ผมไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับจริงๆแล้วก็ยังเป็นคิดว่า คนไม่น่าจะเยอะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเย็นๆนี่คนน่าจะเยอะมากนะครับ นี่มาถึงร้านที่ผมบอกแล้วนะครับร้าน Shadow Aquarium นะครับ เมื่อก่อนเขาจะขายพวกไม้น้ำกับบูเซปนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมีพวกไม้ชื้นนะครับไม้ใบซึ่งเขาดูแลได้สวยงามมากๆนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Shadow Aquarium นะครับ เข้ามาก็จะเจอกับตู้ไม้น้ำสีสันสวยนะครับอุปกรณ์เขาก็จะมีไม่เยอะมากแต่ขอนไม้ที่มีก็ค่อนข้างสวยนะครับนี่ดูตู้ไม้น้ำนะครับสีสันเรียงสวยงามนะครับ แล้วก็มีบูเซฟ จริงๆเมื่อก่อนร้านเขาจะเลี้ยงบูเซฟสวยมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คือบูเซฟอาจจะตลาดอาจจะไม่ได้แบบ จริงจังมากนะครับที่ฮ่องกงแล้วก็เขาบอกว่าเขามีงาน service เยอะมากงานยุ่งเขาอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลร้านเขาอาจจะดู ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่พอดูนี่สิครับร้าน เรียบร้อยมากครับสะอาดต้นไม้สวยนะครับเขาเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้แบบสวยงามมาก ผมยังเคยพูดกับเขาเลยครับว่าถ้ายกร้านเขามาไว้ที่เมืองไทยนะครับผมคิดว่าของเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ยคงขายหมดได้แบบรวดเร็วมากนะครับ เจ้าของร้านเขาก็อัธยาศัยดีมากนะครับ ใครเพื่อนๆใครมาก็มาเยี่ยมมาชมดูก็ได้ถ้าไม่ได้เลี้ยงก็อยากให้มาดูนะครับว่าดูว่าเขาเลี้ยงต้นไม้สวยแค่ไหนครับ มีพวกอะโกรเนมานะครับมีโฮมาโรมิน่านะครับนี่นะครับพวกนี้แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับต้นหนึ่งเป็นพัน ถึงหลักหมื่นนะครับ อะโกรเนมาพิกตัมเขาก็มีตัวพิเศษด้วยนะครับ เห็นว่าต้นเป็นหมื่นเลยครับต้นหนึ่ง ต้นไม้ส่วนมากก็จะเข้ามาจากอินโดกับมาเลซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกลุ่มนี้นะครับแต่จะมีตัวพิเศษที่มาจากญี่ปุ่น ซึ่งเป็นตัวที่คนญี่ปุ่นเขาไป ค้นหามาจนเจอตัวพิเศษมากกว่าของคนอื่นนะครับ นะครับพริกตั้มก็สวยสมบูรณ์นะครับเลี้ยงอยู่ในที่ปิดนะครับก็มีพวก jewel orchid มี blue sep เลี้ยงแบบชื้นไว้นะครับ บีโกเนียก็มีนะครับ แล้วก็จะมียังมีพวกเลี้ยงอยู่ในโหลให้ดูนะครับอันนี้ดูตู้ blue sep ของเขา blue sep ของเขาก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ดูเอาอโกเนมาอีกครั้งนะครับข้างในนั้นนะครับใบลายๆนะครับต้นเป็นหมื่นนะครับลายแปลกๆนะครับ อยู่ที่หลุยลึกๆนั่นเลยครับผมชี้ให้ดูอยู่เขาเปิดให้ดูแล้วครับนี่ครับ นะครับเขาเลี้ยงแบบง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลยเลี้ยงอยู่ในตู้นะครับ เลี้ยงกับสเปกนัมมอสนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่เขาเลี้ยงแบบวางไว้เฉยๆเขาก็เลี้ยงโตนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงตู้ชื้นเดี๋ยวดูก็มีหลากหลายอย่างตัวธรรมดาเขาก็วางไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีขายพวกออโต้ปลายามาโตะกินตะไคร่นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีโหลของ ADA อุปกรณ์ก็จะขายของ ADA เยอะอยู่ครับ มีพวกคลิปหายากก็ยังมีอยู่นะครับแต่ตอนนี้กำลังฟื้นตัวอยู่ เป็นคลิปจากบอร์เนียวทั้งหลายนะครับให้ดูบรรยากาศตู้บูเซปอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ร้านนี้ก็ชื่อร้าน Shadow Aquarium นะครับใครมาฮ่องกงก็มาเยี่ยมได้นะครับ ครั้งนี้ที่ผมกลับมานะครับหลังจากโควิดได้หมดไปนะครับผมก็เห็นได้ว่าตลาดปลาเนี่ยนะครับก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับอาจจะมีร้านหมาแมวกระต่ายเพิ่มขึ้นมาร้านอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าร้านปลาเนี่ยจะลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยซึ่งจะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็อาจจะแตกต่างกันเยอะมากนะครับแต่ถ้าใครที่มาเที่ยวก็ยังมีปลาให้ดูเยอะอยู่นะครับอาจจะต้องพยายามขึ้นชั้น2บ้างซึ่งก็จะดูลำบากสำหรับเรานิดหน่อยนะครับ EP นี้พาทัวร์ตลาดปลาฮ่องกงก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนอีกเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง Ebiclub Thailand นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วผมจะหาคลิปดีๆมาให้เพื่อนได้ชมได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ